สวัสดีครับพี่น้องครับกับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ที่ไร่จิตภักดี วันนี้ยายแดงมาทำอะไรเอ่ยป่าเรามาตึกสะดุ้งพี่น้อง หาอยากหากินเป็นเป็น คนยังมาดูคักแท้ แล้วเบิ่งป่าเราได้ปลาจักตัวแล้วพี่น้อง โอ้โห ได้หมกได้บายใส่เขาเขาย้อนอยู่ตัวนี้พี่น้อง
อืม มกแล้วก็จำผู้ละคำสองคำจ้า
แม่นตัว
ปลาบ่อึดพี่น้องบ่เบียดบ่เบียดอียายแดงอยากตึกสะดุ้งซื่อๆ ปุ่นน่ะมันเป็นหมู่เป็นหมู่มาเห็นบ่
อืม
แต่ว่ามันเห็นคน
นี่ครับพี่น้องครับเย็นย่ำสนธยาก็ถึงเวลาพักผ่อนของเขาครับโอ้ยสบายครับพี่น้องครับ นี่ก็คือหน้าที่ของท่านประธานพี่น้องครับ สุมไฟไล่ยุงครับพี่น้องครับให้วัวให้ควายทุกๆเย็นก็ต้องมาสุมไฟครับ เพราะว่าหน้านี้ยุงมันเยอะ โอ้ยนอนนอนสบายดีครับ ตุลากรกฎาสิงหา โอ้เหลียวเห็นยายแดง ยอสะดุ้งอยู่หลับๆพี่น้อง น้ำก็ใสใสพี่น้องใสงามคักดีได้น้ำนะ ราวกับสระอโนดาตว่าที่ในป่าหิมพานต์
มันไม่เห็นมันก็หลีกหนี
อืม
ตัวมันหลีกหนีบ่มีดมันก็แล่น
พี่น้องครับ
ไปหาจนเงี้ยให้ไข่ย่อย
ผลงานของยายแดง
ให้จำนี่แหละพี่น้องสะดุ้งอันทอด
โอ้โห เราก็หากินกุ้มลูกกุ้มผัวอยู่เห็นว่ากระได
มก มกกินสิอิ่มแรงพอดีล่ะพี่น้อง
แม่นครับ
มันเห็นคนเนาะ
อืม
กระย่านตัว มึงแหน่ป่างามมาสั่น
กระโปรงแดงๆมาแต่โรงเรียนที่นั่น เฮ้ยอีหลาเลิกเรียนมาหาน้องที่ เออคือถอดน้องแห้ง ย่าน้องตื่นที มาด้วย อะไรเหรอ
ได้หน่อยกระมกหน่อยจ้า นี่หมกปลาสุกแล้วพี่น้อง นี่คือส้มผักเสี้ยน แจว นำแบบนี้ท่านประธานเพิ่นบ่หิวเพิ่นว่า
ปาดโธ่มันเป็นกระแสของเราอยู่ดิพี่น้องพุ่นน่ะ
มาพี่น้อง
เฮ็ดเอาเจาะหน่อยๆแหมสมพักเสียนพร้อม เจียวปลาแดกตอนบานเอ้ย
มามานำอืม นำหมกปลาก่อนอันดับแรก
ท่านประธานเล่าพระบักพระวงน้ำบักสี่สิบอยู่
อืมแซ่บค่ะ
ส้มผักเสี้ยนบ่เฒ่า
อืม
ก็ กัดบักพริกใส่น้ำบาด
จำกันนะ
อืม โอ้เจียวเราครับอยู่นี่เลยพี่น้อง
ลูกโดดกับสมผักเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
เพื่อ ตัว ปาด
ครับ มาพี่น้องมา ผู้ใดบ่กินก็สร้าง
อืม
จำน้ำมันนัวๆ อืม สุดยอด พุทธโลมาเด้อ อืม กลืนน้ำลายออกออกบ่
อืม จะได้ข่อยก็ได้กินอยู่แล้วเจ้าต้องจงไว้ข่อยอยู่แล้วล่ะ
บ่จง กินบ่เบิดก็สิเอา พี่น้อง บ่แม่นมันหน่อยเด้
อืม
มันพอดีกินคันหลายกว่านี้ก็กินบ่เบิด
เชิญตัว
ก็ได้ อืม ครับ แต่พี่น้องเขาแรงแรงนี่ หมกปลา
โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ